ซัน เธอไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้นะ ให้เกมมันจบที่ฉัน ทำไมเธอต้องทำเพื่อฉันถึงขนาดนี้ด้วยอะ
ก็อย่างเธอ ยอมแลกชีวิตตัวเองกับชีวิตฉัน ทำไมฉันจะแลกชีวิตของฉันกับเธอไม่ได้ล่ะ
แค่นั้นจริงๆเหรอ
ไม่
Oh, can't anybody see? We've got a war to fight.
เกมนี้เราต้องชนะ
Never find our way.